สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มาอัปเดตนะครับ ข่าวสารเหรียญคริปโตเคอเรนซี ข่าวสารเหรียญ bitcoin นะครับ ในมุมมองของช่อง bts Official นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ เว็บไซต์จองที่พักชื่อดัง Travala dot com เปิดให้จองโรงแรมด้วยเหรียญ ADA ได้แล้วนะครับ รายงานล่าสุดผ่านทาง Twitter หลักของ Travala dot com ได้ออกมาประกาศว่าทาง Travala dot com นั้นได้รับชำระเงินด้วยเหรียญ ADA ผ่านการจองโรงแรมและที่พักทั่วโลกได้แล้วนะครับ ครับ นอกจากนี้ทาง Travala dot com ยังเปิดเผยด้วยว่าตอนนี้พวกเขาได้รวมระบบเข้ากับ Binance Pay แล้วนะครับ ซึ่งถือเป็นร้านค้าแห่งแรกของโลก ที่ได้ผสมผสานรวมเข้ากับฟีเจอร์ใหม่ๆ ของแพลตฟอร์มเทรดชั้นนำอย่าง Binance นะครับ การชำระเงินด้วยเหรียญ ADA ในครั้งนี้ จะมาพร้อมกับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเดินทางตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม อ้างอิงตามประกาศนะครับ ครับ เว็บไซต์ Travala dot com ถือเป็นเว็บไซต์หนึ่งที่เปิดกว้างต่อเทคโนโลยีคริปโตเคอเรนซีเอามากๆ เพราะนอกจากจะ support เหรียญ Stablecoin แล้วนะครับ พวกเขายังได้ support เหรียญอื่นๆ อีก ยี่สิบ กว่าสกุลเงินอีกด้วยนะครับ ครับ ในขณะที่เขียนรายงานอยู่นี้นะครับ ADA มีการซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ ลดลง สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อ้างอิงข้อมูลจาก คอย สามหกศูนย์ นะครับ ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ